ผักบุ้งนี่ละผักนี่
ทำอะไรคะ
ฮะ บอกก็เอาทุกข่อยบอกอ๋อ เฮ็ด
มีหมูกระทะ
เอหมู
สวัสดีค่ะ เรามากิน ปาร์ตี้หมูกระทะ
ปาร์ตี้หมู
อืม
อร่อย
แล้ว อิ่มกันแล้วใช่ไหม ดวง
อิ่มกันแล้วค่ะ
สวัสดีแฟนคลับหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ วันนี้มาบ้านมาคอนโด มาดามคาร่าค่ะ
ดูอิ่มจนพุงยื่นเลย น้องเอิญ อิ่มแล้วเหรอคะ สวัสดีหน่อยเร็วค่ะ สวัสดีค่ะ ลูก นอนสวัสดีอิ่มนะคะ น้องอีฟ
คือตุ่มทีละเดียว
เกดอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วค่ะ
ทำไมหันข้างอย่างนี้นะ
อ้วนค่ะ วันนี้ก็แพ้ไป
กินได้เรื่อยๆค่ะ หมูกระทะค่ะ ทำเอง กินเอง
นั่นไง โอเคเดี๋ยวโทรมา ฮัลโหล อยู่อันห้องฟีฟ้า ป้าจะอยู่ไหน บอกขั้นมาหอดเลยสิ
นี่ค่ะปลาหมึกกรอบค่ะ
ก็ไม่ได้
รอแป๊บนึงแป๊บนึงแบตหมดอยู่
เอาลูกมาแล้วว่านั่นบ่ยอมลูก เออเออ
อร่อยค่ะ กินได้เรื่อยๆนะคะ
ไปเดียวอีก
จะเป็นหมูแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้ำกันเด้อ แซ่บ
โอ้ยคือเมื่อยค่ะ มาเลี้ยงเมื่อยคือบ้านค่ะ อืม เอ้ยยังมาเป็นสัญญาณบ่ได้
ๆปาร์ตี้อยากกินค่ะ
อืม เออเออ
กินหรือยังลูก
โอ้ยครับ
อืม ว่ามันอยู่
ไปไหน
บอยไปหากินเหล้า
อะ
หากินเหล้า
เอาไปได้เหรอ
เอาถึงมา
มาจ้ามา
ใส่จังน้อยแน่นี่
โอ้ยอิ่มแล้วค่ะ ดูดิ ยังไม่หมดเลย อันนี้จัดไปสองกะละมังนะคะ หมูกระทะ
น้ำมันไหนเดี๋ยว
ฮะ
น้ำไปเข้าไปน้ำ
อิ่มมาก อร่อยมากค่ะ อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก
โอ้จวดเลยมือนี่
เพื่อแต่
นั่งกินบอลจวดเลย
น้ำจิ้ม
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บอีหลีเด้อ มาดึกแค่ไหนก็ได้กินค่ะ ชอบ
ตัวเท่าช้างแล้ว
ว่า
อันนี้พูด เล่นเพราะ
ช้างจะกลัว
พูดล้อเล่นนะคะ
ไม่เป็นไร
มันเป็นการแสดงเขาถ่ายทำอยู่
ใช่กำลังถ่ายทำอยู่ไม่เป็นไรให้อภัย เพราะว่ายอมรับบ
าดมือแม่เลื่อนไหลแล้ว
โหต่อสายแก้ว
แซ่บแซ่บ
ต่อสเกียวว่าไทยคงจะของหมด
ถ่ายยูถ่ายด้วยกัน
ห้องหวยเนี่ย
เจ้าจะต้องเอามือหนันมาใส่
เดี๋ยวอย่างที่ละอันเอานี้ก็จะอย่าง
เอามือหนันเลย เดี๋ยวก็โลกไม่บอกได้อะโลกใหม่
ตอนนี้กำลังโซเลโซเลกินเด้อ
คอยกับมันเรียน
เพราะว่า คนมาเก็บ
เบาลง
เก็บพ่อเห็นไหมเนี่ย
เบาลงนิดหน่อย มันใหม่
ไม่เหลือค่ะแค่นางมา
อะไร เบาเบาเบาไฟลงมัน
ไม่เหลือถ้าคนไม่มาค่ะ
เบาอีกเบาหรือเปล่า
รู้สึกว่าคนบางคนรอบที่สองหรือเปล่าคะเกษลา
หลายคนอยู่ค่ะ รอบสอง
รู้สึกว่าเปลี่ยนชุดมาใหม่แล้วค่ะ กินนี้ยกรอบที่สองนะคะ ไม่อ้วนจะอยู่ได้ยังไง
ฝากความอร่อยไว้ที่นี่ค่ะ หลังจากมาเลิกงานมาตี 2นะคะ ยังมาได้กินอีกค่ะ แล้วอย่างนี้จะมาเรียกว่าหมูได้ยังไงล่ะคะ จะเรียกอะไรดีคะ
หมูพัน
อิ่มตลอดกาลค่ะ
หมูพันธุรัตน์
หมูพันธุรัตน์
ค่ะ
หมูประจำค่ะ
เอาเร็ว ต่อสแก้ว
ต่อจากแก้วบอกเลยค่ะ
แซ่บแห้งพี่น้อง
แซ่บหลาย
เบิร์ดคำสิเบ้าแซ่บ
แซ่บสิบอก
เดี๋ยวยูทูบทุกหลอก
อันนี้ยกเท่าไหร่ ยกที่เท่าไหร่ที่กินเนี่ย
ยกที่สอง
ยกที่สองโอเค
มา FC มา
จ้า สวัสดี FC ทุกคนนะคะ มากินด้วยกันรอบดึก
FC ขลามาเด้อ
หมูกระทะ4 โล ดูสิคะ
แห้ง
หมูกระทะ4 โล ผักกระมังหนึ่งดูใครมากิน
เอาแห้ง
<laughs> หลังวันทุลัน
มาปิดท้ายรายการค่ะ ได้กินแต่ผักก็เอานะคะ
เอาแห้ง
หมูเข้าไปหมดแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ ขอบอก ดึกแค่ไหนยังต้องอร่อยค่ะ ต้องมาปิดกล้องค่ะวันนี้
อันนี้ก็รอบสองยกสองเปลี่ยนชุดมากินใหม่ค่ะ และก็ โอ้โห อร่อยมากค่ะ ฝากมาด้วยนะคะ คลิปนี้เรากินยาวนานมากเลย แล้วก็
แต่บ่าย 3จน
กินตั้งแต่บ่าย 3จนถึงตี
ตี 2
2ค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม Cara Channel ด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ